ว่าสงครามโลกก็คือความโชความาทีน่าชิดหายของสัต์โลกนั้นเกิดเป็นครั้งเป็นคราวสงครา,ามที่มันเกิดกับเจ้าของมันเกิดอยูอ่ตลอดเวลาสงครามนี้ใครๆก็มีใครๆก็เกิดแตคติมันก็อยู่กับท่ากับขัน อยู่กับติดใจอยู่เขาท่าเขาขันคือการเจ็บไข้โดยตรวจปวดหัวตัวร้อนมีอาการต่างๆมันคือโรคสงครามมันท่ายาเขาไปปราบปราบถ้ายาถูกมันก็หายยาไม่ถูกมันก็ตายมันคือสงครามหนสงครามาตุขัน สงครามโลกมันคนเริ่มถ่านเรื่มขันเริ่ทำลายสมบัติเป็นทองต่างๆทำลายจิตใจของกันและกันสงครามภายในและเก่ระหว่างีิเรกกับใจนี้เป็นเรื่องทำลองเดียวกันก็ทำลายจิตใจและทำลายสมบัติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตนอีกเช่นเดียวกันถ้านี้ระงับสงครามโลกมันก็ไม่เกิดสงครามเจ้าของมันก็ไม่เกิด ถ้าจำนวนที่ให้เกิดสงครามคุกคีเด่นนี้มันมีมากมันรุมครงมากเป็นงไรมันก็แสดงออกมาให้โลกได้เห็นชัดเจนถ้ามันสุงมอยู่เพียงภายในมันก็แสดงอยู่ภายในฐานของในจิตในใจของแต่ละคนละคนถึงเรื่องน้ตั้งแต่เรื่องของสองครามเท่านั้นแต่ว่าฟังว่าสงครามไม่มีการต่อสู้กันเขาถึงเรียกว่าสงคราม ในขันเรานี้มีพอจะทราบได้จงความเจ็บไข้ได้ปวดปรากฏขึ้นมาก็เอาชาเข้าไปแก้ไขหรือปราบันมีเรามีครั้งมีการต่อสู้กันเขาเรียกว่าสงครามในระวังใจระหว่างใจกับกิเลสนี่ถ้าหากว่าไม่มีการแก้ไขไม่มีการทำละกันเลยเขาเรียกว่าไม่มีผู้ใดที่จะต่อสู้ก็ต้องปล่อยให้กิเลสหยบย่ำทำลายไปเรื่อยๆไป ไม่มีสุดหมายปลายทางไม่มีที่สิ้นสุดแห่งกองทุกข์ที่มีอยู่ในใจของสารโลกอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างมากเราฉะนั่งทานปุ้ปฏิบัติธรรมะจึงต้องดื้เพรน่ขวัญขวายในอันที่จะแก่สิ่งที่เป็นกข์ภายจากจิตใจของตนให้มาบางลงไปการแก้ไขนี้เรียกว่าการต่อสู้หรือเรียกว่าสงสามก็ได้คือเรารบมีทางต่อสู้กันถ้าคัน ใดนี้เวลาใดวันใดีิเรศมีชนะเราเราก็ยอมทนทุกข์ทรมานภายในจิตใจถ้าเราชนะเราก็มีความผาสุเกเย็นใจพิเรศหอมอกไปช่วการช่วยเวลาเรามีความสะดวกสบายใจโดยการชำระรือด้วยการต่อสู้กันโดยยุคการต่างๆที่เดินตรงนกลมั่งสมาธิภาวนาแ้ไขายทางสติปัญญา อุบายของเราเท่ารู้เท่าทันกับพิเดลมันก็ระงับระงับดับลงไปเป็นน้นหน,นักนหนากถ้าอุบายไม่ทันมันทำเราให้รับความลําบากอุบายที่จะสู้กับพิเดลก็คือสติปัญญาทะเบียงก็คือความภาพเปลี่ยนเป็นขนมเสมอ ความมุสาพยายามความอดความทนหนักก็เอาเบาก็าสู้ในถอยคือวามสเสบียงเป็นกําลังสติปัญญาเป็นเครื่องมือรบทั้งหลัทกที่เละทั้งหลายเบาบางจากอิดใจใทเชลมีความรบบ่่มเย็นเป็นสุขมีเจอการต่อสู้กันระหว่างที่เละก,กับทัา ถ้ามีการต่อสู้กันก็ต้องมีการแพ้การชนะกันถ้ามีถ้ามีการต่อสู้กันหมอบราบไปเลยก็เรียกว่ายอมอย่างราบความสุขที่จะเกิดขึ้นมันก็ไม่มีมีแต่ความทุกข์้น่เกิดขึ้นจากาอำนาจของเจลิตถ่ายเดียวแต่ถ้ามีการต่อสู้กันแม้จะรับความลําบากลำบนในการต่อสู้เส้นเดียวกับเขาลบในสงครามก็าตาม ็ยังพอมีทางที่จะรับชัยชนะเป็นทัพภาคไปมีความสุขคนสบายใจบ้างแรงงานของพวกเราคิดทางก็ดีทรมังสังขังก็ดีผ่านการสงครามมาแล้วทั้งนั้นพระพุทธเจ้าก็สมบุกสงบันหกพระพันสาคงชัยดิ้ปรากฏขึ้นมาเป็นทรมังสน,น,นังขษานีแก่พวกเราพระสงสาวกต่างองค์ก็ต่าง สูสงสงครามตั้งแต่วันอุษาสมบทหรือเริ่มแมกตั้งแต่อยู่ในคารวาสย่าเรือนมีความมุ่งมั่นต่ออัดต่อทำประพฤติปฏิบัติจนถึงคําได้ออกบวชในพุทธศาสนาแล้วตั้งหนามาเป็นตนเพื่อชำนะที่เลรศวิปราการที่เหลรศซึ่งมีภายในใจให้หมดไปโดยลำดับลนักในสนามรบกคือความเพียรซึ่งมีอยู่ในสถานที่ขึนมีสิ่ง อยู่ในสถานที่ต่างๆอาการต่างๆ,ๆยาบทต่างๆ,ๆเห็นในป่าในเขาล้มไม้ชายป่าอะไรก็แล้วแต่จะเห็นว่าเป็นที่เหมาะสมของการรบพุ่งพิงไทยกับจีเรศแต่และองค์ละองค์ที่จะพึงเลือกเล่นหาเอาตามอัธยาศัยของตนอุบายวิธีก็คือสติปัญญามีความาเา่เพียรเป็นเครื่องสนับสนุนอยู่ตลอดมาถึงได้ปรากฏกาเป็น สังคังสนังกระฉามคือผู้ชนะในสงครามระหว่างจิตกับธรรมหรือระหว่างทิเลกับธรรมด้วยกรองบรมมาสุขนภายในใจิตใจปรากฏเป็นรณะที่สามขึ้นมาว่าสังคังสนังกระฉามทั้งสามอัชนะนี้ได้ผ่านสงครามมาแล้วอย่างเต็มที่ถึงได้รับไชชนะอ่ะเราผู้เป็นพุทธบริษัทไม่กล้าเข้าสู่สงครามเลย แล้วมีแต่ยอมแพ้อย่างราบไปตลอดเวลานั้นคาว่าพุทธวิษัทมันต้องมีความหมายอะไรเพะนั้นเพื่อให้ความหมายคาว่าพุทธวิษัทได้แก่ลูกตาหล่อคอของพระพุทธเจ้าให้เด่นขึ้นก็ต้องมีการประติปฏิบัติดังที่เราทั้งหลายมาบำเพ็ญกันดูเวลานี้การมาสี่สถานที่บำเพ็ญนี้ใครๆก็ต้องทราบว่าไม่ใช่สถานที่จะขึ้นสู่วิมานตามโลกของสมมตินิ่มกันต้องมาถู่สถาน ที่ลำบากทรมานให้อยู่เหมือนอยู่บ้านอยู่เรือนเราสะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปไม่ได้ป่าในบ้านเราก็ไม่มีมาอยู่ในป่าป่ามันเต็มไปด้วยสิ่งต่งางๆไม่ขอด้วยน้ำอะไรก็แล้วแต่เราจะพินพ์มาทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึกว่ามันขาดแคลนเต็มตา,าหมดแต่เราไม่เห็นว่าสิ่งเหล่านี้นเป็นสิ่งที่ลําบากภายในจิตใจของเราเราตั้งหน้าปัะพพตชปฏิบัติ ควจัดวิเลสซึ่งมีอยู่ภายในใจเราด้วยความมุ่งมุ่งมันเป็นด้วยความพอพอใจนี่ก็คือว่าเราดําเนินตามรอยเาบาทของพระพุทธเจ้าหือว่าเราเป็นผู้กําลังพบสงครามระหว่างกิเลสกับธรรมโดยถือใจเป็นสนามลบมีอยู่ที่ใจนี้ทั้งสองอย่างธรรมก็มีอยู่ที่ใจกิเลสก็มีอยู่ที่ใจการรบกันจุนรบอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นในขณะที่รบพุ่งพิงใจกับกิเลส จิตใจเราจะมีความรู้สึกว่าเป็นทุกมีความลําบากเป็นธรรมดาเพราะเป็นสนามรบของที่เดสกับธรรมซึ่งรบกันอยู่ในสถานที่นี้เรายอมรับในเรื่องความลําบากลาบนผลที่จะเ,เกิดขึ้นจากความลําบากเพราะความภาคเพียนหรือการรบก,กับที่เดสนี้ก็คือความสุขกายสบายใจของเราในวาระต่อไปเมื่อมีความท้อแทะอ่อนแอเกิดขึ้นมา เพื่อมีความคลอาถอนมีความอิจฉาอาใจต่อความภาพเปลี่ยนที่จะก้าวไปโดยลํำดับบเพื่อความเจริญทางด้านจิตใจให้เราคุณได้ึ้ถึงธงดังพระพธทสัตท่านยกไว้ในแทรสรุ่งพิบโศขวาหรืออานเยรุขมูลเลรว่าซึ่นยาตาเลียวทิกรวุเมื่อเธอทั้งสอนพระเมื่อเธอทั้งหลายเธอยู่ในลุขมูลล้มไม้ก็ตามในเรือนว่างก็ตาม หากว่ามีความสาดความคัวเกิดขึ้นพึงระลึกถึงพระพุทธเจ้าผู้เป็นบรมศาสดาเข้ามาสนิทจิตแน่อยู่กับใจและภัยทั้งหลายเหล่านั้นก็จะหายไปคือความลัวที่เกิดยู่พันในจิตใจนั้นก็จะค่อยเบาหายไปันว่าอนุเสระสะอายอเพรยยาทะนันพระ้าสุ ถ้าอัฏฐพุทธังเสรยยถตหากว่าจะลึกถึงพพุพเท้าความกลัวภัยทั้งหลายนั้นยังไม่หายไปก็ให้พึงลึกถึงพระธรรมขึ้นาแล้วภัยทั้งหลายจะระงับไปคือความกลัวที่มีอยู่ภายในจิตใจหากละลึกถึงธรรมยังไม่หายไปแล้วเพึงละลึกถึงพระสงค์เถิดแล้วภัยทั้งหลายจะหายไปอันนี้เป็นหลักยึดของใจ ที่จะให้เกิดชัยชนะที่จะให้เกิดความมั่นใจในเธอทั้งหลายยึดนี้เป็นหลักในเมื่ออยู่ในสถานที่ปเปลี่ยวเช่นลูกขมูลต้นไม้เรือนว่างในป่าในเขาที่ใดก็ตามคุณถือหลักถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในรัตนร,รัตนใดก็ตามเป็นหลักภายในจ,จิตใจพวกเธอทั้งหลายมีชัยชนะความบาดกลัวทั้งหลายจะไม่เข้ามาราวีในจ,จิตใจแล้วจะ เห็นภัยชนปะปดูลํำดับหนักได้นี่เป็นพระโอวาทของพระพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนพ้าในครั้งพุทธกาลครั้งพุทธกาลกับครั้งนี้ก็คือพระพุทธเจ้าองค์เดียวกันเราก็คือพุทธบริษัทซึ่งเป็นคนเช่นเดียวกันกับครั้งพุทธกาลสิ่งที่จะให้เกิดความกลัวมควมท่านพึงมันหมายต่างๆก็ได้แก่ที่เด็กซึ่งก็มีอยู่ภายในจิตใจเช่นเดียวก,กันกับครั้งพุทธกาล การลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงค์ซึ่งเป็นองคนะ์ร,นะรนะัตนะองค์รัตนรัตนไตรอันเดียวกันจนเป็นการเหมาะสมตลอดมาจนกระทั่งปัจจุบันเราอยู่ในสถา,านที่ใดหากว่าเกิดความทอดแท้อ่อนแอขึ้นมาให้ลึกถึงปฏิปทาของพระพุทธเจ้าที่ทรงดำเนินมาท่านดำเนินอย่างไรท่านถึงได้เป็นศาสดาดำเนินด้วยความทอแท้อ,อ่อนแอทอดถอยอย่างเรานี้หรือดำเนินแบบไหน เราควระลึกอ,อย่างนี้เสมอเมื่อได้เอาท่านผู้ดีมาเป็นที่ระลึกอ,อีกครั้งเราย่อมขึ้นหน้าลึกคอยตามนั้นให้กิเลสคือความท้อแท้แรงมันถูดลากลงไปแล้วลึกถึงพระธรรมพระธรรมท,าท่าเป็นของประเสริฐเลิศโลกความขี้เกียจอ่อนแอความท้าถอยเหล่านี้เป็นของประเสริฐหรือไม่เราทําไมจึงมีคอยตามมีเชื่อถือและพอใจกับความขี้เกียจมากง่ายความอ่อนแอน,นี่นักหนา หากว่าสิ่งล่นนี้เป็นของกระเสริฐแล้วโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งอนนี้ทําไมถึงไม่ประเสริฐกันแล้วเราควรจะยึดอันใดเป็นหลักเป็นข้อเทียบเทียงกันเพาควรจะปล่อยอันใดย,ยึดอันใดเมื่อเหตุผลพร้อมแล้วเราก็ต้องปล่อยในทางความทอแท้อ่อนเอดยยึดเอาหลักความเข้มแข็งเพื่อจะเข้าถึงธรรมที่ว่าเป็นของกระเสริฐได้ทัังการสนังกระฉามิของพวกเราทา่านทอดแท้อ่อนเดีหรือ ความตแท้อันดีนี้กับสังขรสนังกระฉามนี้นีเข้ากันได้ไหมความตะแท้อันแย่เรื่องของกิเลสก,ก็คือเป,เป็นเป็นเรื่องทําลายสารณะที่งจะมีอยู่ภายในจิตทั้งตนให้มีขึ้นไม่ได้นี่เป็นเครื่องเตือนตัวเองข้ามสอนตัวเองรู้ซักกันระหว่างกิเลสก,กับธรรมกิเลสก,กับสติปัญญาความโง่กเขลาคือกิเรกแต่มันขลาดสำหรับั่งสอนคน ตัวมันเองโง่คนที่ไปเชื่อมันก็โง่คนที่เชื่อมันก็อยากคนที่เชื่อมันก็ขี้เกียจอ่อนแอถอยหลังแต่ถ้าคนที่เชื่อทำก็แก้สิ่งอย่างนี้ออกได้เราขยับตัวขึ้นไปโดยลำดับลำดับเพราะฉะนั้นการเชื่อทมจึงเป็นสิ่งที่จะทำให้เรามีคุณค่ามีสาระขึ้นไปโดยลำดับการปฏิบัติธรรมต้องมีความลำบากบ้างตัง้งแต่ครั้งพุทธกาลมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้เดินทางสายเดียวกัน เพราะการสู้รบกับวิเลสเราจะเอาความสะดวกสบายมาจากที่ไหนแม้แต่ทำงานธรรมดาก็ยังลําบากน,นี้การสู้กับวิเลสซึ่งเป็นสิ่งที่เหนียวแน่นที่สุดภายในจิตใจและเป็นสิ่งที่ยู่เหนีจ่จิตใจของคนมานานเคยเป็นศาสตราจารย์ของวัฏจักรนี้มาคงไม่รู้กี่กับกี่กันในใจดวงหนึ่งหนึ่งซึ่งล้นแล้วตั้งแต่มีสิ่งเหล่าน,นี้เป็นเครื่องปกครองแล้วเราจะกําจัดปัดเตาหรือทำละออกง่ายอย่างง่ายได้อย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นจึงต้องตะเยียบสกา,ายจึงต้องพยายามสุดกําลังความสามารถทั้งปีปัญญาทั้งความภาคเป็นด้านต่างๆที่จะให้เป็นไปตามอัตตามธรรมเพื่อสิ่งอน,นี้จะเได้ลดน้อยถอยลงไปความสุขกายสบายใจ,จใจปรากฏขึ้นแก่เราผู้ดําเนินตามหลักแห่งพุทธบริษัทร์มีเป็นหลักใหญ่ที่เราจะพึงดาเนินให้เราได้รูไว้เสมอในการปฏิบาาัติธรรม เพราะกิเลสน้นนะคอยกระชิบอยู่ตลอดเวลานั่งนอนยืนเดินดูที่พยาบทใดประการกิเลสจะต้องคอยกระชิดตามอุบายของกิเลสถ้าเราผิดธรรมขึ้นไม่ทันก็จะต้องคล้อยตามกิเลสและหลงไปโดยไม่รู้สึกตัวแต่ถ้าเราได้อาศัยสติอยู่เสมออะไรกระทิบขึ้นมาเป็นสิ่งเป็นเรื่องของกิเลสเราก็ทราบเป็นเรื่องของธรรมเราก็ทราบพอมีทางจะแก้ไขือดัดแต่งันไปได้ ยพระพุทธเจ้าก็ดีพระสาวกทั้งหลายก็ดีท่านสมบ,บุญํำบันลำบากจากกรรมมาจนแทบชีวิตจะไปไม่รอดจึงได้ว่าเป็นุุธทางธรรมัาางสังฆังสังงนนาบา้ของพวกเรานี้เราผู้ดาเนินตามท่านซึ่งก็อยู่ใน,ในแนวรบด้วยกันก็ต้องมีความลําบากลาบนบางครัง้งบางคราวต้องเอาชีวิตเข้าประก,กันเลยเป็นเป็นตายก็าตาย แต่สิ่งที่มุ่งหมายนั้นยังไงต้องให้ปิดมือไม่ปิดมือก็ให้ตายกับสนามรบไม่ตายให้ชนะบางครั้งต้องเป็นอย่างนั้นสำหรับผู้ต้องการทำอันตรกึ่มาครองใจถ้าเอาความอ่อนแอมาเป็นหลักมาเป็นเครื่องยึดซึ่งเคยเป็นอยู่แล้วนั่นก็เป็นอย่างเราทั้งท่านไม่มีใครผิดแปลกจากใครเลยเพราะสิ่งเหล่าน,นี้มันมีเหมือนกันมันเป็นของเหมือนกัน คนจึงเป็นเหมือนเหมือนกันไม่มีใครดียิ่งกว่กากันไปได้ถ้าไม่แก้สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ต่ำม,มนี้ออกไปแล้วค่อยเด็กขึ้นไปโดยลําดับลำดับจิตไม่อยู่กับตัวคือความรู้รู้อยู่กับตัวจิตเล็กกระแทกอยู่กับความรู้นี้แล้วคอยกระชิบความรู้นี้ให้เป็นไปต่างๆในแง่ที่จะเป็นไปในทางต่ำเสมอสติปัญญาเป็นเครื่องกําจัดเป็นเครื่องตั้งทานขีดขวางสิ่งเหล่านี้ ที่เห็นว่าไม่ดีให้ผ่านออกไปเพื่อให้หยุดลอยออกไปจิตใจจะมีความสว่างกระจ่างแจ้งโดยลำหนักลำหนักจะมองเห็นอัดเห็นทำมองเห็นทุกเป็นทุกมองเห็นสุขเป็นสุขมองเห็นสาระเป็นสาระมองเห็นสิ่งที่ไร้สาระก็คือก็แน่ใจว่าเป็นสิ่งที่ไร้สาระแล้วดําเนินตามสิ่งที่ดีที่ชอบซึ่งถึงควรตามธรรมนั้นเราก็จะประสบพบเห็นความสุขความเจริญภายในจิตใจของเรา มีเป็นหลักใหญ่ของการประพฤติธรรมท่านเคยประพฤติมาอย่างนี้เราก็ต้องประพฤติอย่างนี้เพราะทางดําเนินเพื่ออทมก็ต้องยยบย่ำทำลายหรือฝ่าฝืนกิเลสหรือลบกับกิเลสธรรมกิเลสก็เหมือนกับขวากำหนาม,าม,ามนต้องคอยทิ่มแทงเราอยู่เสมอการแก้ไขกิเลสจจเป็นการลาําบากบ้างเป็นธรรมดาแต่ไม่ควรจะถือมาเป็นอุปสรรคทำหนักในเนื่องไป ความตายนั้นนะ่ะขวางหน้าอยู่แล้วด้วยกันทุกคนเราอยู่ด้วยกันเฉพาะอย่างยิ่งในขณะนี้ก็ล้วนแล้วตั้งแต่ความตายเต็มตัวด้วยกันมีใครย,ยิ่งอย่างกว่ากันไม่มีความตายเต็มร่างกายแลีวทุกวินาทีที่เรามานั่งอยู่ที่นี่ก็เรียกว่าจวนไปทุกวินาทีจวนไปเป็นนาทีจวนก็เป็นชั่วโมงจวนเนี่ยมันกินเข้าไปเรื่อยๆเป็นนาทีเป็น ที่วินาทีแล้วเป็นนาทีแล้วเป็นชั่วโมงแล้วก็เป็นวันเป็นเดือนเข้าไปเข้าไปจนถึงจุดแห่งความตายแล้วมันก็ตายได้ด้วยกันนะอยู่ด้วยกันขนาดไหนจะรักจะชอบขนาดไหนความตายมันก็ไม่ได้ไหว้หน้าใครทั้งนั้นถึงการแน่ต้องพักผ้าจากกันเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าสิงสอนว่าส,สัตวเพลสัตว์าสัตว์ทั้งหลายที่มีพเพื่อนทุกกระเสดเป็นพเ,เ,เนพื่อนทุกกระเสดเจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นเนี่ย เวลาหอนตุจงาะได้พยาบาตข่าเย็นเห็นแล้วเจ้ได้มีเย็นแจกกันันการปัญญาประชาหอนตุจงไดาพยบบาตฆ่าอาฆาตอยาได้เบียดเบียนกันสีอาาห์นตุสุขีอาจนังริหารันตุต้องนำตนไปสู่ความสุขโดยท่วกอันเถิดนท่าสอนให้สัตว์ที่มีเป็นเพื่อนทุกคนแจ่จิตใจด้วยกันนั้นให้เห็นอกเห็นใจกัน ไม่มีความเมตตาสงสารจริงกันการเพราะยังไงยังไงเราก็มันเหมือนกับจับที่เขาตีกา,าไว้แล้วน่ะเห็นเขาใส่รถก็ดีไล่ประามทุงทางถนนทุทาง,งก็ดีตีกา,าไว้แล้วโอ้จับตัวนี้เป็นวันนั้นจับตัวนี้เป็นวันพรุ่งนี้เนี่ยบอกไว้แล้วแล้วก็ตีกาอม,มาเรื่อยอเรื่อยเอยขาเลงฆ่าสัตเน<ว>่ยไอ้เรามันก็ตีกาไว้แล้วะจะว่างไงคนนี้วันนั้นคนนั้นเดือนนั้นคนนั้นตีนั้นตีกาไว้หมด เป็นพียงว่าการานี้ไม่ได้เหมือนอย่างการาเขาตีกับบัวกับหมูกับอะไรอย่างนั้นอย่างไรมันก็เป็นกลาหมดทั้งตัวอยู่แล้วล่ะเราจึงไม่ควรจะกระหมาดอ,อยดเดื่มควนขวายบำเพ็ญเสียตั้งแต่บัดนี้งานคุณดีเป็นสมบัดของเราร่างกายนี่จะเป็นตบัดของพญามตจุราคือความแตกความตายก็ปล่อยเข้าไปจะไปเจ้าไดา้จะไปหนุหัวหนงหัวก็เป็นความลําบากลาบนตนหมเ่าปล่อยตอยามความเป็นจริงนั้นเป็นความสะดวกสบาย สมกับผู้เรียนทำให้รู้ตามประจินปล่อยลงตามสภาพแห่งโลกอนิจจังทุกขังนาตาในตัวของเรานี้มันเป็นเป็นโลกของอนิจจังทุกขังนาตาปล่อยลงตามสภาพของเขาด้วยปิปัญญาที่พิจารณาเห็นควรแล้วจิตใจเราก็จะปล่อยวางไม่ต้องยึดต้องยึงกับภาระอันหนักซึ่งเป็นสมบัติของโลกไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังนาตาจิตที่เรียนรู้รอบตัวนี้แล้วจิตก็ไม่ไม่หนัก ปิดจะมีความเบาสว่างก,ากงระจ่างแจ้งสลัดปัดทิ้งได้ทั้งหมดจิตก,ก็เป็นวิมุตคือความหลุดพ้นจากโลกแห่งไตรลักษณ์นั่นแหละท่านเรียกว่านิพพานเฮจะเรียกว่าอะไรก็ได้ออไมาถึงขงั้นี้แล้วประมาณเท่านั้นขอให้ทุกทุกท่านนำไปปฏิบัติปฏิบัติวันนี้ที่สิบห้าหน่วยเพียเพลิดเพลินจะอะไรนะผมไม่ใช่ให้ผันน,น,นิ่งผันสุขอันเท่านั้น ก็มีเพื่อแต่จะให้หิวหัวอยากอะไรไม่อยากนะเฉยๆเอาละขอฤุติเหมือนกันให้ฉันอีกดอนะกเฮราตะวังและใส่กรงทองด้วยพูดขันมาร,รยาทลิง <c oughs> พูดขันมาร,รยาทลิงฟังเรียกว่าพุดขันมารยาทลิงพูดอะไรๆก็ให้ลิงฟังอบรมลิงใช้เวลา นี่เราจะโดนเราเลยแล้วก็ไปปล่อยไปว่างั้นพอไปปล่อยแล้วก็ลื่นตัวเนี้ยให้ปล่อยแล้วปล่อยไปฝุ่งลืง่พอปล,ล่อยแล้วลื่ตัวนี้โดดลงน้ําโดดลงน้ำแล้วยุ่งไปหมดแล้วเนี่ยทาไมไปเลี้ยงทั้งหลายก็เหม็นลงไปเล่นน้ํากันเหงื่อแล้วเขามันจะเล่นเหมือนกันแหละว่างั้น แต่มันจําเป็นอยู่กับมนุษย์นานไม่ทราบมันช็อตรอะไรให้เราแล้วมันยุ่งไปหมดแล้วนี่สกรปรกเราต้องมาล้างใหม่ซะก่อนหมดเลยเราต้องจะเข้าหมู่เพื่อนได้ว่าฟังท <c oughs> ี่นอาเออว่าไงนี่มันเป็นเรื่องหนึ่ง <c oughs> ของลิงนะเป็นเรื่องหนึ่งของธรรมอยู่กับอย่างที่พูดเดือนนี้เข้าใจไหมอืมนี่นสกปรกหลงโลกอืมถ้าธรรมดาแล้วจะต้องไปล้างกันอยู่ทั้งวันเห่ยล้างกันเหมือนกับลิงลิงมันล้างแบบมันแล้วอันหนึ่งล้างแบบหนึ่งอย่างนั้น ดูดู Schweiz ้ส wow ึกเกียร์ฟั่งก่อนของลกเป็นไงหมดแล้วอะไรนิทานจาดหแล้วไ